ซ่อมกับพี่ใหญ่คือไม่มีประวัติกับที่ศูนย์ถูกป่ะพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้อธิบายเพิ่มหน่อยพี่
การที่ไม่มีประวัติที่ศูนย์เนี่ยครับเนื่องจากบางคันนะครับศูนย์สมมติค่าซ่อมมาหนึ่งร้อยบาท
อ่าฮะ
ประกันอนุมัติได้แค่เจ็ดสิบ
อ่าฮะ
ถ้าเกิดคุณซ่อมจ่ายศูนย์ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทรถคุณก็ไม่มีประกัน
อ่าครับพี่
คุณเลือกเอาว่าคุณจะจ่ายเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือคุณจะซ่อม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ลงประวัติเพื่อให้ศูนย์รับประกันต่อ
อันนี้ถามต่อพี่ใหญ่คันนี้เบ็ดเสร็จแล้วค่าซ่อมแพงไหม
ประมาณสามล้านครับ
ประมาณสามล้านรถใหม่ Cayman ออกก็น่าจะประมาณเจ็ด
แปดล้าน
ประมาณเจ็ดล้านแปดล้านนะพี่เนาะ
ใช่ครับประมาณเกือบแปดล้านครับ
อันนี้ผมถามเพิ่มดิพี่ซ่อมสามล้านกับเราไปซื้อมือสองไหนคุ้มกว่าเนี่ย
ซื้อมือสองคันนี้ก็อยู่ประมาณห้าล้านบาทครับ
อ่าฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าลูกค้าบางคนติดไฟแนนซ์เยอะ
อ่าครับพี่
แล้วเขาผ่อนไฟแนนซ์มาคุณจ่ายไฟแนนซ์ไปสี่ล้าน
อ่าฮะ
คุณโดนดอกโดนแวตไปเบ็ดเสร็จรถคันนี้คุณก็โดนไปอีกเกือบหนึ่งล้านบาท
โอ้โหหน่วมเลยนะเนี่ยเพื่อน
เบ็ดเสร็จก็หกล้านแต่คุณซ่อมกับเราเนี่ยสุดท้ายแล้วคุณก็ได้รถกลับไปขับในสภาพเดิม
อ่าครับ อ่าครับ อ่าครับผมครับผม
แล้วทุกอย่างก็อยู่ในสเปคเดิมหมดครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball vck นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ วี สิบ นะวันนี้พี่ใหญ่บอกว่ามีอีกหนึ่งคัน Porsche บอกเลยว่าคันนี้หนักใช้ได้เลยครับน้องบอลนี่เลย Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Cayman สี จี ที Silver เพื่อนบอกเลยหายากมากเลยนะ Cayman สีนี้นะและที่สำคัญหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยคันนี้มันก็น่าจะชนปกตินะแต่ผมบอกเลยว่าคันนี้เขาชนจนไปถึงนี่เลยนี่เป็นไงชนไปถึงถังน้ำมันเพื่อนบอกเลยคันนี้เกือบไฟไหม้ทั้งคันนะหนักมากแล้วที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างคือเจ้าของเกือบเสียชีวิตเพื่อนดีนะคนขับมีสติคานออกจากรถได้แล้วก็กู้ภัยเขาเอาทรายมาโรยพวกน้ำมันนะเพื่อนไม่งั้นบอกเลยคันนี้ไฟไหม้แน่นอนเพื่อนแต่พี่ใหญ่บอกเลยว่าคันนี้หนักใช้ได้เลยเพื่อนคือมันชนจนไปถึงแบบถังน้ำมันเลยเพื่อนเพราะว่า Porsche หลายๆคนก็น่าจะรู้นะว่าถังน้ำมันมันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมเพื่อนนี่เลยผมไปดูเนี่ยถังน้ำมันเจ้า Porsche มันอยู่ฝั่งนี้เนาะเนี่ยแล้วมันชนไปถึงเนี่ยถังน้ำมันเลยเพื่อนคันนี้เกือบไฟลุกเลยนะบอกเลยหนักมากนะใครชอบกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันแล้วผมไปไปครับทุกคนไปหาทางพี่ใหญ่ วี สิบ กันเลยครับผมพี่ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาชม Porsche หน่อยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับผมบอกเลยว่าคันนี้แตกต่างจากคันอื่นแน่นอนถูกไหมพี่
ใช่ครับคันนี้แตกต่างคันอื่นเนื่องจากคันนี้เนี่ยเจ้าของเกือบเสียชีวิต
เกือบเสียชีวิตเนื่องจากอะไรพี่ใหญ่
ใช่ครับ เนื่องจากคันนี้ถังน้ำมันแตก
อ่าฮะ
ปกติเนี่ยครับรถ Porsche ที่เราทำชนมาส่วนมากไม่เคยเจอถังน้ำมันแตกอย่างนี้
แสดงว่าจะต้องชนหนักมากถูกไหมพี่
คันนี้ ชนหนักแล้วเจ้าของหนีออกทันก่อนที่น้ำมันจะลุกเป็นไฟแล้วก็มีการดับทันครับ
เอาจริงดิพี่คันนี้
ก็คือบอกกันเลยว่าคันนี้เนี่ยคือตอนที่กู้ภัยมาครับเห็นน้ำมันไหล
อ่าฮะ
ก็รีบจัดการแล้ว
โอ้โหแสดงว่าช้าอีกนิดนึงนี่คือถึงชีวิตเลยนะ
เสียชีวิตแน่นอนครับ
โอเคอะเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงเพื่อนว่าอย่างคันนี้มันหนักแค่ไหนอย่างคันนี้มันไปชนอะไรมาเนี่ยพี่ Cayman คันนี้
คันนี้ก็ถนนลื่นนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็โดนเสาไฟฟ้าครับตามรูปเลยนี่ครับเต็มๆ
โดนเสาไฟฟ้าแสดงว่ามันเสียบเข้าไปเลยเหรอพี่ใช่ปะ
ใช่ครับเสียบเข้าไปเลยแล้วก็ค่อนข้างลึกด้วยครับ
โอ้โหเฮ้ยหนักมากหนักมากทุกคน เดี๋ยวพี่ใหญ่อธิบายหน่อยพี่ว่ามันโดนส่วนไหนบ้างเนี่ยพี่
โอเคครับเริ่มจากข้างหน้านะครับรถโดนชนมาเต็มๆเสาไฟฟ้านะครับ
อ่าฮะ อ่าครับพี่
อัดเข้ามาโดนกล่องข้างหน้าเต็มๆนะครับ
อ่าฮะ
แต่ว่ามันไม่โดนแค่กล่องข้างหน้า
อ่าครับพี่
ผนังโดนทั้งหมดนะครับ
อ่าฮะ
และลึกไปถึงข้างหลังแต่ทีนี้เนี่ยคันนี้ไฮไลท์อยู่ที่ว่าโดนถังน้ำมันและ
อ่าครับพี่ อ๋อเพราะเพราะว่าปอร์เช่คือเวลาเติมมันอ่ะน้ำมันมันอยู่ข้างหน้าถูกไหมพี่
ใช่ครับถังอยู่ตรงช่วงนี้ครับ
อ๋อ
ตรงนี้เลย
อ๋อถังน้ำมันเขาอยู่ตรงนี้
ใช่ครับอยู่ตรงนี้ครับ
อ่าครับพี่ครับพี่
แล้วทีนี้ถูกกระแทกเข้าไป
อ่าฮะ
ปรากฏว่าถังน้ำมันรั่ว
อ่าครับพี่
พอรั่วเสร็จโชคดีมากๆครับที่กู้ภัยอะครับเห็นก่อนจึงได้ทำการเอาทรายลงเพราะมิฉะนั้นเนี่ยไฟลุกทั้งคันแน่
อ่าฮะ โหก็จะแสดงว่าถ้าเกิดไฟลุกนี้คือเสียหายหนักกว่านี้แน่นอน
เสียหายหนักกว่านี้ครับ
อ่าครับผมเดี๋ยวผมถามนิดนึงดิพี่ไอปอร์เช่เนี้ยปกติด้านหน้ามันมีอะไรบ้างอะพี่
ด้านหน้าจะมีแค่กล่องเก็บของครับ
อ๋อกล่องเก็บของ
เครื่องยนต์จะอยู่ด้านหลังครับแต่คันนี้เครื่องวางกลางเป็นเจ็ดหนึ่งแปด
อ่าครับพี่ อ่าครับผมแล้วอย่างด้านหน้ามันเข้าอะไรบ้างพี่ใหญ่จะต้องซ่อมจะต้องเปลี่ยนอะไรบ้างพี่
เบื้องต้นนะครับเราจะทำการดึงตัวถังนะครับ
อ่าครับพี่
พอเราขึ้นแท่นว่าสเปคปุ๊บจะดึงใกล้เคียงก่อนนะครับพอดึงใกล้เคียงปุ๊บสั่งอะไรมาเปลี่ยนโดยเปลี่ยนเป็นชิ้นชิ้นชิ้นนะครับไม่มีการตัดหัวเหมือนที่เขาพูดกันนะครับตัดหัวตัดหัว
อ่าฮะ อ่าครับพี่ อ่าครับ อ่าครับ
ในหลักการซ่อมรถไม่มีการเปลี่ยนหัวครับ
อ่าครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะเพื่อนโอ้โหมันชนแล้วแบบล้อมันบิดเลยนะเนี่ยพี่ใช่ไหม
ก็โดนคานคานใต้ด้านหน้าครับ
ก็แสดงว่าจะต้องเปลี่ยนคานด้วย
เปลี่ยนทุกอย่างเกี่ยวกับด้านหน้าทั้งหมดครับ
โอ้โหผมให้ดูโช้คนะโช้คนี่แอนเลยอะ
แอนครับโช้คโดนทั้งหมดซ้ายขวาเลยครับ
ก็แสดงว่าชุดด้านหน้านี่คือยกใหม่หมดถูกป่ะพี่
ต้องยกใหม่ทั้งหมดใช่ครับ
โอ้โหแล้วผมลืมสังเกตคือคันนี้มันเป็นสี จี ที Silver นะเนี่ยเพื่อน
ใช่ครับเป็นสีพิเศษครับ
มันเป็นสีหายากมากสีนี้นะเพื่อนสีเงินนะปกติเคแมนคนไม่ค่อยจะกดสีนี้กันเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับเพราะว่าคันนี้ที่เขากดสีด้วยความชอบ
อ่าครับพี่
ครับ
อ่าครับผมแล้วผมถามเพิ่มพี่หลายๆคนน่ะชอบคอมเมนต์พี่ว่าซ่อมกับพี่ใหญ่คือไม่มีประวัติกับที่ศูนย์ถูกป่ะพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้อธิบายเพิ่มหน่อยพี่
การที่ไม่มีประวัติที่ศูนย์นะครับเนื่องจากบางคันนะครับศูนย์สมมติค่าซ่อมมาหนึ่งร้อยบาท
อ่าฮะ
ประกันอนุมัติได้แค่เจ็ดสิบ
อ่าฮะ
ถ้าเกิดคุณซ่อมจ่ายศูนย์ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทรถคุณก็ไม่มีประกัน
อ่าครับพี่
คุณเลือกเอาว่าคุณจะจ่ายเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือคุณจะซ่อม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ลงประวัติเพื่อให้ศูนย์รับประกันต่อ
อ่าครับผมครับผมอ๋อผมเข้าใจแล้วและอันนี้ผมถามต่อพี่ชนหนักขนาดเนี้ยประกันจ่ายเต็มไหม
ไม่เต็มครับ
ประกันจ่ายไม่เต็มแล้วงี้ทำไงอ่ะพี่
ก็มีสองอย่างก็คือคืนทุนกับซ่อมในวงเงินไม่เกินเจ็ดสิบการซ่อมวงเงินไม่เกินเจ็ดสิบเนี่ยก็ต้องหาอู่ที่มีมาตรฐานแล้วก็สามารถรับได้กับค่าซ่อมที่ประกันประเมินให้
อ่าฮะ อ๋ออ่ะแล้วงี้เราทำประกันชั้นหนึ่งไปเพื่ออะไรอ่ะพี่
อย่างที่บอกครับทุกอย่างมีกฎและมีเกณฑ์อยู่
อ่าฮะอ่าฮะ
คือในกรณีอย่างนี้เนี่ยก็คือเขาให้เราเลือกว่าคุณจะซ่อมในวงเงิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าคุณจะคืนทุนแต่การคืนทุนก็คือเสี่ยงกับการที่คุณเอารถคันนี้ไปให้คนอื่นเขานำไปสวม
อ่า อ๋อยังไงก็มันก็
โอกาสที่พี่ใหญ่พูดว่าสวมสวมสวมเพราะ
อ่าครับ
หลายคนก็มาคอมเมนต์บอกว่าอย่างเรื่องเกี่ยวกับการสวมเนี่ยคือมันเป็นวิธีการซ่อมแบบหนึ่งแต่พี่ใหญ่บอกเลยครับเมืองนอกเขาไม่มีวิธีแบบนี้
อ่าฮะ
แล้วอู่ไหนก็บอกว่า คุณทำอย่างนี้เป็นการฆ่าอาชีพผมถามอย่างหนึ่งคือ อู่คุณเป็นโจรนะครับ
อ่าครับ
แล้วคุณได้บอกกับผมบอกว่าโจรเนี่ยทำสิ่งที่ถูกกฎหมายเหรอ
อ่าครับผมครับผมผมเข้าใจแล้วเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูความเสียหายเพิ่ม
ครับ
ด้านหน้านี่คือโอ้โหไปหมดเลยนะไปหมดเลยนะ
ด้านหน้าไปหมดครับแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือโช้คทุกอย่างมันบิดไปหมดเลยทั้งคันนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ไม่เหลืออะไรเลย
โหฉีกเลยนะเนี่ยทุกคน
ใช่ครับ
ฉีกเลยเนี่ยซุ้มโช้คอ่ะ
ซุ้มโช้คฉีกฉีกเสร็จแล้วเนี่ยเข้าถึงข้างในครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เรามาดูความเสียหายข้างในกันดีกว่าครับว่า
อ่าครับ
จะเป็นยังไงขนาดไหนบ้างนะครับ
โหนี่นะตรงนี้ก็เปิดเลยเนี่ยสเกิร์ตตรงเนี้ยด้านข้าง
มันเปิดเพราะว่าตัวถังบิดครับ
โหอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายใน
ภายในนะครับแอร์แบ็กยิงทุกจุดนะครับ
เปิดประตูก็แกรกแล้วทุกคน
ใช่ครับ
โหดูดูภายใน
นี่ครับ belt นะครับทำงานหมดนะครับนี่นะครับ
อ่าครับพี่ครับพี่
ไม่ดึงกลับแล้วเพราะว่าที่ตัว belt เนี่ยมีลูกแอร์แบ็กอยู่
ระเบิดหมดเรียบร้อย
ระเบิดหมดทุกอย่างครับ
อ่าครับพี่ครับพี่
แรงกระแทกถึงขั้นปุ่มตรงนี้แตกอะครับ
โหแสดงว่ามันหนักมากเลยเนี่ย
หนักมากครับบอกเลยว่าหนักจริงๆดูเหมือนจะไม่หนักแต่ดูคอนโซลเกียร์ครับกระกระเถิบขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าอุโมงค์เกียร์เนี่ยเข้าหมดนะครับ
โห
ตำแหน่งเพี้ยนหมดครับ
ถือว่าหนักใช้ได้เลยนะทุกคนแล้ว
ดูเหมือนจะไม่หนักแต่เอาจริงๆหนักมากครับ
แล้วงี้คอนโซลข้างในนี่คือต้องยกเปลี่ยนหมดเลยป่ะพี่
แตกหมดครับข้างในเนี่ยโครงสร้างอลูมิเนียมข้างในของคอนโซลบิดหมดครับ
ก็คือแสดงว่าจะต้องยกคอนโซลเลยใช่ไหมพี่
ต้องยกเหลือแต่โครงเปล่าเพื่อวัดสเปคครับ
โห
บางอู่ทำเนี่ยจะไม่ทำวิธีที่วัดสเปคก็คือใช้แค่ดึงจีนกับใช้สายยางหนึ่งเส้นครับ
อ่าครับพี่โอ้โหสายยางหนึ่งเส้นนะนะ
ใช่ครับเขาใช้สายยางหนึ่งเส้นก็บอกว่าเป็นการวัดระดับน้ำแต่จริงๆแล้วอ่ะสายยางของคุณน่ะเป็นแค่พื้นฐานแต่ทุกอย่างอยู่ที่
อ่าครับพี่ อ่าครับผม
Data ครับ
อ่าครับผมต่อไปเรามาคุยถึงด้านท้ายดีกว่าอย่าง
โอเค
อย่างด้านหลังมีความเสียหายเยอะไหมพี่
ด้าน ด้านหลังเนี่ยเราดูไม่เสียหายนะครับแต่ดูจากร่องของฝาท้ายนะครับ
อ่าฮะ
ทำให้เรารู้เลยครับว่าตัวถังบิดนะครับ
ดูยังไงอะพี่
เนี่ยครับมันจะชิดเข้ามานะครับ
อ่ะเดี๋ยวผมขอจับอ๋อคือมันไม่เสมอใช่ปะ
ใช่ครับแล้วก็
มันไม่เสมอตัวถัง
ลองดูช่วงล้อนะครับล้อมีการบิดนะครับ
ล้อหลังก็บิดเหรอ
เนี่ยครับล้อหลังบิดการที่ล้อหลังบิดเนี่ยเป็นได้สองอย่างก็คือเป็นที่ช่วงล่างนะครับ
อ่าฮะ อ่าครับพี่
และการที่เป็นช่วงล่างอย่างนี้เนี่ยโอกาสที่กระแทกเข้าเกียร์กับเครื่องสูงมากครับ
โหเข้าเกียร์เข้าเครื่องเลยอะพี่
ใช่ครับอย่างไม่ใช่ว่ารถคุณชนหน้าหลังจะไม่โดนนะครับ
อ่าครับพี่
ดูอย่างนี้นะครับเหมือนจะไม่โดนแต่พอลื้อมาแล้วโดนเกือบทุกคันครับ
อ่าครับ โหและเอาจริงๆคันนี้มันเสียหายเยอะไหมเนี่ยพี่
สำหรับบางคนมองไม่เยอะแต่พี่ใหญ่บอกเลยว่าค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันโดนยับมาถึงข้างหลังแต่ว่าบางอู่เนี่ยเขาบอกว่าโอเคชนหน้าก็เปลี่ยนแค่หน้าจริงครับคุณเปลี่ยนข้างหน้าแต่ข้างหลังคุณไม่ทำการวัดสเปคก็ดึง
อ่าครับพี่ อ่า อ่าครับ
สุดท้ายรถที่คุณได้ออกมาก็คือวิ่งเบี้ยว
วิ่งเบี้ยว
ใช่ครับ
<laughs> วิ่งเบี้ยวอันนี้ถามต่อพี่ใหญ่คันนี้เบ็ดเสร็จแล้วค่าซ่อมแพงไหม
ประมาณสามล้านครับ
ประมาณสามล้านรถใหม่เคแมนออกก็น่าจะประมาณเจ็ด
แปดล้าน
ประมาณเจ็ดล้านแปดล้านนะพี่เนาะ
ใช่ครับประมาณเกือบแปดล้านครับ
อันนี้ผมถามเพิ่มดิพี่ซ่อมสามล้านกับเราไปซื้อมือสองไหนคุ้มกว่าเนี่ย
ซื้อมือสองคันนี้ก็อยู่ประมาณห้าล้านบาทครับ
อ่าฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าลูกค้าบางคนติดไฟแนนซ์เยอะ
อ่าครับพี่
แล้วเขาผ่อนไฟแนนซ์มาคุณจ่ายไฟแนนซ์ไปสี่ล้าน
อ่าฮะ
คุณโดนดอกโดนแบบไปเบ็ดเสร็จรถคันนี้คุณก็โดนไปอีกเกือบหนึ่งล้านบาท
โอ้โห หน่วมเลยนะ
เบ็ดเสร็จก็หกล้านแต่คุณซ่อมกับเราเนี่ยสุดท้ายแล้วคุณก็ได้รถกลับไปขับในสภาพเดิม
เพื่อน อ่าครับ อ่าครับ อ่าครับผมครับผม
แล้วทุกอย่างก็อยู่ในสเปคเดิมหมดครับ
อ่าครับพี่คันนี้พี่ใหญ่คิดว่าจะใช้เวลากี่เดือนเนี่ยพี่
ประมาณหนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือนเสร็จเรียบร้อยเลยเหรอพี่
ใช่ครับเพราะว่าการทำงานนะครับอย่างที่บอกครับว่าพอมีประกันเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับจ่ายช้าจ่ายยากไม่จ่ายเลยแถมดีไม่ดีมีการซ่อมโดยบอกว่า รถคันนี้ไม่ต้องใช้กาวโรงงานก็ได้
อ่า
ใช้ใช้กาวหลอดละพันห้าย้ำนะครับประกันชื่อดังรับซุปเปอร์คาร์เยอะมากๆยืนยันบอกว่าไม่ต้องใช้กาวปอร์เช่ใช้กาวหลอดละพันห้าเท่านั้น
อ่าครับพี่ อ่า แล้วมันใช้ได้เหรอพี่
ก็พี่ใหญ่ก็ไปทะเลาะกับเขาพี่ใหญ่ก็บอกว่าถ้าเกิดคุณไม่อนุมัติก็ลองดูกันเพราะว่าเขาบอกว่าศูนย์ก็ไม่ใช้บอกไม่ใช้ได้ยังไงเขาผลิตออกมา
อ่าครับพี่ครับพี่โอ้โหรู้เรื่องเลยนะเพื่อน
ย้ำนะครับประกันชื่อดังรับแต่ซุปเปอร์คาร์เยอะมากๆนะครับ
ๆอ่าครับ อ่าครับ
ให้ใช้กาวหลอดละพันห้านะครับ
อ่าครับผมเดี๋ยว
แล้วยังมีการพูดอีกบอกว่าที่อื่นเขาก็ใช้กันแบบนี้นั่นแหละครับก็คือมาตรฐานของเขา
อ่าครับผม ผมมันต่างกันเยอะมากเลยเนี่ยพี่ใหญ่ใช้สามหมื่นหกใช่ไหมหลอดละใช่ปะ
ก็อย่างที่บอกครับว่ากาวกาวเป็นตัวยึดตัวถังนะครับถ้าเกิดคุณใช้กาวหลอดละพันห้าของเขาอะครับวิ่งไปแล้วหลุดขึ้นมาทำยังไง
อ่าครับพี่
<laughs> ย้ำนะครับประกันเจ้านี้บอกกันเลยรับซุปเปอร์คาร์เน้นๆลองไปดูครับและประกันเจ้านี้นะครับมีปัญหาเรื่องเคลมเยอะมากๆ
ผมน่าจะพอนึกออกนะบริษัทอะไร
บริษัทนี้มีปัญหาเรื่องเคลมเยอะมากๆครับก็ลองไปหาดูได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นเคลมต่างๆก็หาทางบิดลูกค้านะครับใครจะทำประกันเจ้านี้ก็ลองไปหาดูครับเน้นนะครับ
อ่าอ่าอ่า อ่าครับผม
รับแต่ซุปเปอร์คาร์เยอะมากๆจริงๆแต่ก็มาบอกให้ใช้กาว
อ่าครับผม อ่าครับเอาเป็นว่าเดี๋ยววันหลังเรามาทำคลิปเกี่ยวกับประกันดีกว่าเพราะว่ามีเพื่อนๆอยากจะชมคลิปแนวนี้ด้วย
ได้ครับก็เดี๋ยวพี่อาจจะเปิดให้ดูเลยครับว่ากฎหมายเป็นยังไงซึ่ง
อ่าฮะ
หลายคนไม่ทราบและไม่รู้เช่นการคุมราคาต้องจบภายในสิบห้าวัน
อ่าครับพี่
แล้วเรามีมาตรการที่จะจัดการประกันด้วย
อ่าครับผมได้เลยถ้างั้นก่อนปิดคลิปพี่ใหญ่ฝากช่องทางการติดต่อ วี สิบ หน่อยพี่
ได้ครับ วี สิบ นะครับทำทุกอย่างเกี่ยวกับรถนะครับอยากหล่ออยากแรงอยากดังอยากสุดนะครับ เจอกับพี่ใหญ่นะครับ วี สิบ กลาดฝาก วี สิบ กลาดด้วยครับ
ได้เลยครับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ใหญ่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
นี่นะเพื่อนคลิปนี้พามาให้ดูอีกหนึ่งคันนะกับเจ้า Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Cayman สี จี ที Silver นะเป็นไง คันนี้ถือว่าหนักใช้ได้เลยนะเพื่อนเป็นไงชนจนไปถึง น้ำมันเลยนะเพื่อนโหบอกเลยว่าหนักมากตอนแรกคิดว่าเอ้ยน่าจะชนข้างหน้าเบาๆนะไม่หนักมากแต่พอฟังพี่ใหญ่อธิบายแล้วโอ้โหหนักใช้ได้เลยนะเพื่อนคันนี้ถ้าเกิดคิดว่าเจ้าของแบบไม่มีสตินะผมว่าน่าจะเรียบร้อยนะเพื่อนคารถเลยนะเผลอๆน่าจะไฟไหม้อาจจะแบบหนักกว่านี้ได้นะเพื่อนโหเป็นไง หนักมากเอาเป็นว่าคันนี้ถ้าเกิดผ่านไปอีกหนึ่งเดือนนะคันนี้ซ่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะเพื่อนว่า เจ็ดหนึ่งแปด Cayman คันนี้พี่ใหญ่แกจะซ่อมเสร็จจริงหรือเปล่านะเพื่อนใครชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ก็เป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยวันนี้มาอยู่ที่ วี สิบ อีกแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูรถอะไรทำคลิปอะไรก็กดติดตามกันไว้ได้เลยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย